และมีผลต่อผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่าย เพราะไม่เพียงแต่จะเป็น เพราะไม่เพียงแต่จะเป็นประโยชน์ต่อตัวผมเท่านั้น รางวัลนักเรียนรางวัลพระราชทาน ยังเป็นเกียรติอันสูงสุด ที่แสดงให้เห็นถึงคุณภาพในการจัดการศึกษา ที่ส่งผลต่อนักเรียนอันเป็นผลผลิตที่มีค่ายิ่ง กระผมจึงเข้ารับการประเมินนักเรียนรางวัลพระราชทาน ด้วยความภาคภูมิใจ โดยเตรียมงานร่วมกับคุณครูพี่ๆและเพื่อนนักเรียนทุกคน เพื่อให้การประเมินในวันนี้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีขอบคุณครับ วิทยาศาสตร์ โดยนำหลักคิดมาผสมผสาน เพื่อให้นำไปสู่การปฏิบัติจริง เป็นบันไดสี่ขั้นครับ ขั้นที่หนึ่งคือการคิดอ่านเนื้อหาสาระครับ ขั้นที่สองคิดอ่านวิธีการศึกษาหาคำตอบใช้หลักเหตุและผล ขั้นที่สามคิดอ่านนำไปสู่การปฏิบัติจริง และขั้นที่สี่ขั้นสุดท้ายคือการคิดอ่านนำไปใช้ในชีวิตประจำวันครับ นอกจากนี้ผมได้ศึกษาจุดเน้นของการศึกษาของโรงเรียนตามนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการพลเอกพลเรือเอกณรงค์พิพัฒนาใสในด้านคุณธรรม ค่านิยม สิบสอง ประการ พบว่ามีความสอดคล้องกับคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของโรงเรียน คุณลักษณะของผม และ ซึ่งได้นำมาปฏิบัติใช้ในชีวิตประจำวัน อีกทั้งยังสอดคล้องกับคุณลักษณะพื้นฐานการประเมินนักเรียนรางวัลพระราชทาน ผมจึงขอนำเสนอเป็นแผนภาพครับ และต่อไปก็เป็นการวิเคราะห์เอ่อเป็นแผนภาพนะครับเอ่อของค่านิยมหลักของคนไทย สิบสอง ประการครับ เช่นข้อหนึ่งครับคือมีความรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ตรงกับคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของโรงเรียนข้อหนึ่งคือความรักชาติครับ และตรงกับหลักคิดบันไดสี่ขั้นคือขั้นที่สองและขั้นที่สามสอดคล้องกับเกณฑ์คุณลักษณะพื้นฐาน คือข้อ สี่จุดห้า จงรักภักดีต่อชาติศาสนา พระมหากษัตริย์ และ สี่จุดหนึ่ง ปฏิบัติตามหลักศาสนาครับ ต่อไปผมจะขอนำเสนอประวัติส่วนตัว คุณลักษณะพื้นฐาน ห้า องค์ประกอบ